So, you know, I posted a photo of หน้ากากเชงเม้ง a couple of days ago, and I even thought that the person who created them was just trying to be funny. But actually, they are on sales in Chinatown. หน้ากากอันนี้มีวางขายอยู่ที่เยาวราชจริงๆนะครับ นี่ Kru Ben ไม่ได้พูดได้เลย It it is in the news. คือมันก็อยู่ในข่าวด้วยเขาก็พูดถึงกันนะครับ And I was like, I have to make a video about this. And you know, it is too good a coincidence to pass up. So, how do you say หน้ากากเชงเม้ง in English? ในภาษาอังกฤษจะพูดว่าไงเดี๋ยว Kru Ben สอนพูดง่ายๆนะครับ ใช้คำนี้เลย A paper mask. A paper mask. คำว่าหน้ากากหน้ากากไม่ใช่ mask นะฮะววิธีจะพูดให้ชัดออกเสียงตัวลงท้ายว่าสะกึสะกึ a mask a mask มันก็จะหดเข้าไปนิดๆนะฮะเราก็อยากจะอธิบายว่าเราทำหน้ากากพวกนี้เพราะว่าเราก็ไม่อยากให้บรรพบุรุษเนี่ยเราติดโคโรนาไวรัสแล้วก็บอกว่า we don't want our ancestors ancestors ก็คือบรรพบุรุษนะครับ to catch corona virus to catch แล้วก็ตามด้วยเชื้อโรคก็คือได้รับหรือติดมานั่นเองนะครับ to catch coronavirus ต่อไปนะครับ ก่อนจะถึงตรุษจีนเนี่ยก็จะมีการเผากระดาษเงินกระดาษทอง กระดาษเงินกระดาษทองภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรง่ายๆคำนี้นะครับ Joss paper Joss paper หรือจะเรียกว่า ghost money ghost money หรือ spirit money spirit money ก็คือเป็นเงินของวิญญาณหรือของผีหรือ Joss paper ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ในบริบทต่อไป Kru Ben จะสอนวิธีพูดบอกว่า คนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยต้องมีการเผากระดาษเงินกระดาษทองในวันก่อนที่จะขึ้นตรุษจีนหรือปีใหม่ของจีนนะครับ คนไทยเชื้อสายจีนจะพูดว่าอย่างไงพูดแบบนี้นะครับ Thai people of Chinese descent. Thai people of Chinese descent คนไทยเชื้อสายจีน ถ้าประโยคนี้ยาวไปนะครับ ก็บอกว่า Chinese people จบถือว่าเป็นการเข้าใจกัน เราพูดคำว่า Chinese people ในเมืองไทยก็คือรู้กันว่าเป็นคนไทยเชื้อสายจีนนะครับ ต่อไปก็จะบอกว่าคนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยก็จะเผากระดาษเงินกระดาษทองในในวันก่อนขึ้นตรุษจีนก็บอกว่าก็ Chinese people burn เผาอะไรฮะ Joss paper Joss paper หรือจะเรียกว่า ghost money หรือ spirit money ก็ได้นะครับ On the eve of ในวันก่อน on the eve of Chinese New Year ก่อนขึ้นตรุษจีนหรือปีใหม่จีนนั่นเองนะครับ แล้วทำไมจะต้องเผา จะบอกฝรั่งว่าไงทำไมจะต้องเผาแล้วทำไมต้องเผาด้วยก็บอกว่า it is the only way มันเป็นทางเดียวนะฮะ It is the only way our ancestors บรรพบุรุษของเรานะครับ It is the only way our our ancestor can receive our offerings ที่จะสามารถได้รับสิ่งของต่างๆที่เราให้เขาก็คือ offering นั่นเองเติม s นะครับ offering ตัวนี้คือของที่เราเสนอให้ ก็คือของที่เราเผาให้นั่นเองครับในบริบทนี้นะครับ ต่อไป Kru Ben ก็จะสอนบอกว่า แล้วปีนี้เราก็จะเผาหน้ากากผ้าเอ้ยไม่ใช่หน้ากากกระดาษหรือหน้ากากเนี่ยให้กับบรรพบุรุษด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีสถานการณ์โควิดเนาะเราก็ไม่รู้ว่าบนสวรรค์เนี่ยจะมีโคโรนาไวรัสหรือเปล่าเราก็บอกว่า because of COVID nineteen เพราะว่าโควิด สิบเก้า เนี่ย we are are also going to เราจะอีกด้วย also ตัวนี้คืออีกด้วยนะครับ ในกรณีที่เราต้องการบอกว่าทำอย่างนั้นมาแล้ว แล้วปีนี้แล้วแล้วตอนนี้เราก็จะทำแบบนี้อีกด้วย We are also going to burn some paper masks แล้วก็ใส่ some เข้าไปเพราะเราก็ขี้เกียจระบุว่ากี่กี่อัน แล้วก็ใส่ some เข้าไป some paper masks นะครับ So our ancestors ดังนั้นเนี่ยบรรพบุรุษของเรานะครับ can protect themselves ก็สามารถป้องกันตัวเองได้ in heaven บนสวรรค์นั่นเองแต่ใช้ in นะครับ in heaven บนสวรรค์นั่นเองนะครับ Kru Ben ก็แต่งประโยคให้ดูอย่างง่ายๆประมาณนี้ครับ ลองเปิดวิดีโอทวนเราจดออกมาก็ได้ครับเผื่อจะได้พูดให้ติดปาก เวลาคุยกับฝรั่งกับต่างชาติ เราก็จะได้รู้ว่าอ้อตรุษจีนเนี่ยทำอะไรกันบ้าง เผาอะไรทำไมต้องเผา แล้วหน้ากากที่เผาไปให้เพราะอะไรเราจะได้พูดเป็นภาษาอังกฤษได้อย่างง่ายๆนะครับหวัง Kru Ben หวังว่าทุกคนจะชอบวิดีโอนี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด love กดแชร์ และถ้าใครดูวิดีโอนี้บน YouTube อย่าลืมกด subscribe ให้ Kru Ben ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ